ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการขับไปคุยหนุนใจไปนะครับ วันนี้ผมมาออกอีกซอยนะครับ คือบ้านผมนี่เข้าได้สองทางนะครับอีกซอยหนึ่งได้นะครับ ตรงนี้เป็นวันเวย์นะฮะ ออกไปนี่ก็ทูเวย์นะครับ ออกไปก็เจอ นะครับ เทสโก้โลตัสนะฮะ คือจะว่าไปแล้วนะครับทำเลตรงนี้นะครับค่อนข้างจะดี นะครับ ออกมาถนนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะมีเทสโก้โลตัส นะฮะศูนย์รวมอาหาร MK นะครับ แล้วก็ ฝั่งซอยทางบ้านนะครับฝั่งนี้นะครับก็มีร้านอาหารอร่อยๆเยอะนะครับ เช่นปากซอยก็จะมีร้านข้าวหน้าเป็ดนะฮะร้านข้าวหน้าเป็ดนะครับ เนี่ยเซเว่นร้านข้าวหน้าเป็ด แล้วก็จะมี ร้านอาหารนะฮะ อาหารจีนติงไถ่ฟู่นะครับยังอยู่ไหมน่าจะอยู่นะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ถัดมานี่อีกหน่อยก็เป็นก๋วยจั๊บพัฒนาการนี่ก็อร่อยนะครับแล้วก็ติดกันเลยก็ข้าวมันไก่ตองแปด นะครับตรงนี้คนจะเยอะมากนะ ก็ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับในการมีชีวิตในกรุงเทพนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าค่าครองชีพค่อนข้างจะสูง นะครับ แต่โดยพระคุณและพระเมตตาที่มาจากพระเจ้านะครับที่ทรงเลี้ยงดูนะตลอดเวลาทุกๆวัน นะผมเชื่อว่าคริสเตียนทุกคนต้องขอบคุณพระเจ้าเรื่องนี้นะฮะ ในการเลี้ยงดูนะครับชีวิตของเรานะครับ การปกป้องการคุ้มครองในแต่ละวันนะครับเราต้องออกจากบ้านไปทำงาน อย่างนี้ขับรถออกมาพี่น้องครับ เราก็ขอพระเจ้าเมตตาทรงปกป้องคุ้มครองเรานะครับทั้งไปและกลับ แล้วขอพระเจ้าอวยพรที่วันนี้เนี่ยชีวิตเราก็จะเป็นท่อพระพร สำหรับผมเนี่ยคิดอยู่เสมอว่า ตั้งแต่เช้าจรดค่ำนะครับ เราควรที่จะมีชีวิตที่เป็นพรนะครับเราเป็นพรด้านใดบ้างนะฮะ ที่จะมีส่วนนะครับ ให้คนมารู้จักกับพระเจ้านะครับอยากบอกไว้ว่า เช่นสิ่งที่เราโพสต์ใน Facebook นะสิ่งที่เราทำเป็น channel ใน YouTube ใน LINE ก็ดีพี่น้องครับแม้แต่ข้อคิดสั้นๆจากพระคัมภีร์บางข้อก็อาจจะเป็น ตัวจุดประกายพี่น้องครับให้พี่น้องบางคนเนี่ยเขาหันมาสนใจนะครับเรื่องราวของพระเจ้านะ เพราะฉะนั้นขอให้พระเจ้านะครับเจิมเราทุกวัน นะครับ ก็ขอให้คนอื่นนะพี่น้องครับที่ก็จะเห็นพระเจ้านะครับในชีวิตของเราในแต่ละวันนะตรงนี้จะติดหน่อยพี่น้องครับ เพราะจะมีรถนะครับเข้าออกซอยตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะ จริงๆตั้งใจว่าจะลงอุโมงค์นะครับ แต่ถ้าลงอุโมงค์เนี่ยแป๊บเดียวก็ถึง เพราะวันนี้เนี่ยผมจะไปคริสตจักรร่มเย็น นะฮะคริสตจักรร่มเย็นก็อยู่ซอยพัฒนาการ17นะครับ วันนี้ผมออกมา9 โมงประมาณเกือบครึ่งเลยนะครับเมื่อกี้ก็แวะทานร้านอาหารปักใต้นะครับร้านป้าพร ร้านป้าพรปีใหม่ก็ปิดไปหลายวันอยู่เหมือนกันนะครับ ผมชอบร้านป้าพรนะครับเขาก็มีแอปนะฮะที่เราสามารถเข้าไปดู ว่าวันนี้เนี่ยรายการอาหารมีอะไรบ้างนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมก็ก๊อปปี้นะครับรายการอาหาร นะครับส่งให้กับ พี่น้องนะครับที่คริสตจักรร่มเย็นเผื่อบางท่านนะครับ อยากจะทานนะครับอาหารปักใต้ก็ฝากผมซื้อไปได้เลยนะครับนี่ก็ฝากซื้อไป3ถุง นะ ก็เนี่ยชีวิตที่เป็นพร นะครับ ไม่ใช่เราไปเล่าเขาว่าเมื่อเช้าเมื่อกี้แวะทานร้านอาหารปักใต้ร้านป้าพรแบบว่าโอ้โหทำไมไม่บอกนะเพราะบางคนนี่นานๆพี่น้องครับถึงจะมีโอกาสได้นะได้ทานอาหารปักใต้นะครับ พอร้านป้าพรนี่ก็มีอะไรอร่อยๆหลายอย่างนะฮะ เมื่อกี้ตรงไปได้นะครับแต่ผม เลี้ยวขวามานะครับเดี๋ยวผมจะไปออก นะครับตรงแยกคลองตันนะครับ ก็คือหาเรื่องให้ทางมันยาวขึ้นนิดหนึ่งนะครับขับไปเมื่อกี้ก็แป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับ คือจะได้มี เรื่องพูดคุยนะครับหนุนใจพี่น้องนะฮะ คือรายการนี้เป็นสไตล์แบบขับไปคุยหนุนใจไปพี่น้องครับ บางทีก็หยิบยกข้อพระคำพระเจ้านะครับมาสอน นะฮะมาอธิบาย อย่างที่บอกว่าทั้งสอนนะทั้งว่ากล่าวตักเตือนนะครับ ที่พี่น้องเห็นตรงนั้นนะครับ ไกลๆไปตรงนั้นนะครับก็คือ ถนนพระราม 9นะครับ แหมตรงนี้ผม ไม่ได้มาแต่พี่น้องครับสักพักหนึ่งแล้วถนนเขาลาดยางใหม่แม่พี่น้อง นุ่มเลยฮะพี่น้อง เนี่ยลาดยางใหม่นะครับสวยงามนะฮะ ตัดเส้นทึบตลอดนะห้ามแซง นะครับ ก็วิ่งคู่ขนานกับทางรถไฟฟ้านะครับ Airport Link นะครับ เส้น Airport Link นี่ก็ตรงไปที่สุวรรณภูมิ นะ โอ้ดีมากเลยพี่น้องครับนี่ก็เพิ่ง ลาดยางใหม่นะฮะตัดเส้นถนนใหม่หมดนะครับเส้นชัดเจน นะครับเนี่ย ก็เปรียบเทียบมาถึงชีวิตคริสเตียนนะครับเราเองต้องชัดเจนด้วยพี่น้องถูกไหมพี่น้อง คำว่าชัดเจนคือเราเป็นคริสเตียนจริงๆ เราเป็นสาวกแท้นะครับเราเป็นคนที่บังเกิดใหม่ด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์จริงเราสามารถที่จะสะท้อนนะผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ออกมาได้จริงๆนะควบคู่กับการดำเนินชีวิตของเราทุกๆวัน ถูกต้องไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยพี่น้องครับอยากหนุนใจพี่น้องทุกคนนะครับ ก็ขอให้เป็นปีที่เราเองนอกจากจะได้มีส่วนนะครับในการรับใช้พระเจ้ามากขึ้น ก็เป็นปีที่เราจะได้พัฒนาเรื่องของประทาน นะครับที่เรามี ก็หนุนใจพี่น้องครับ สำรวจเรื่องของประทานกันนิดหนึ่งนะตั้งแต่ต้นปีนะครับว่าจริงๆแล้วนะครับเรามีของประทานอะไรนะครับ ที่เราสามารถที่จะนำมามีส่วนนะครับในการรับใช้พระเจ้านะครับในคริสตจักรท้องถิ่น หรือปีนี้พี่น้องครับเราอยากจะมีส่วนในพันธกิจ นะที่ไหนบ้างนะครับ บางคนก็อาจจะมีส่วนนะครับ ในการที่จะ support missionary นะครับที่เขาไปประกาศนะครับในที่ต่างๆนะครับ หรือบางคนก็มีส่วนนะครับในครอบครัวผู้รับใช้พระเจ้านะครับก็แล้วแต่การทรงนำที่มาจากพระเจ้าพี่น้องครับ ผมปีนี้ก็ขอพระเจ้านะครับที่จะลงไปมีส่วนนะครับในงานรับใช้พระเจ้ากับร่วมกับพี่น้องนะครับผู้รับใช้นะครับทางภาคใต้ นะครับ ก็ดีพี่น้องครับมันไม่จำเจนะฮะ ในส่วนการรับใช้ผมชอบลักษณะแบบนี้นะฮะไม่ชอบอะไรที่อยู่กับที่นานๆ นะครับ เพราะงานรับใช้พระเจ้าจริงๆมันก็ต้องไปทุกแห่งอยู่แล้วนะพี่น้องครับ เพราะพระเจ้าก็ตรัสนะฮะบอกให้เราเนี่ยออกไป พี่น้องครับออกไปสั่งสอนนะฮะพี่น้องคิดดูนะครับไม่ใช่เฉพาะคนไทยเท่านั้น ชาวต่างชาติด้วย นะครับ ปีนี้ก็ขอหนุนใจพี่น้องครับท่านใดนะครับ ที่มีของประทานในเรื่องของการพูดภาษาต่างๆได้นะครับ คำว่าภาษาต่างๆนี้ไม่ใช่ภาษาแปลกๆนะครับ ผมกำลังหมายถึงนะภาษาจีนนะฮะภาษาอังกฤษนะครับหรือภาษาอื่นๆ ที่พี่น้องสามารถพูดได้นะครับก็ลองดูพี่น้องครับใครอยากจะนำคำอธิษฐานประจำวันของผมข้อคิดหนุนใจที่ผมทำทุกวันนะครับพี่น้องก็ทำเป็นพันธกิจนำไปแปล และพี่น้องก็ส่งกลับมาที่ผมก็ได้นะฮะแปลเสร็จแล้วนะครับก็ส่งกลับมาที่ผมก็ได้หรือพี่น้องโพสต์เลยนะครับ มาร่วมกันรับใช้พระเจ้านะพี่น้องอย่างน้อยสิ่งที่ผมแบ่งปันนะครับทุกๆวันนะครับในโซเชียลมีเดียเมื่อพี่น้องแปลออกไปเป็นภาษาจีนออกไปเป็นภาษาอังกฤษ ก็จะเป็นพระพรนะฮะกับคนอื่นๆอีกมากมายนะครับ หนุนใจพี่น้องครับ แหมพี่น้องฮะแป๊บเดียวนี่ผมมาถึงละ นี่ขนาดอ้อมมาอีกทางนึงนะฮะ นี่นะครับใครมาคริสตจักรร่มเย็นนะครับก็อยู่ซอยพัฒนาการ17นะครับพี่น้อง ปากซอยจะมีร้านส้มตำนะครับ ซ้ายมือพี่น้องเห็นตึกสีเทาๆไหมครับ สีปูนซีเมนต์นะฮะเทาๆนั้นเป็นหออธิษฐานประเทศไทยนะครับ พี่น้องขับรถหรือว่าเดินเข้ามานะครับเจอสี่แยกเล็กๆข้างหน้า นะครับพี่น้องก็เลี้ยวขวาได้เลยนะครับ ก็หาที่จอดนะฮะ ผมส่วนใหญ่ก็จะจอดนะครับ เดี๋ยวดูว่าจอดข้างในได้ไหมนะครับ ถ้ารถมาเยอะมากผมจะจอดข้างในนะ จะได้ไม่ตากแดดนะครับ โอไหม นะครับ ปั๊บ ก็คริสตจักรร่มเย็นก็จะมีร้านหนังสือเรเดียนด้วยนะครับพี่น้องสามารถมาซื้อพระคัมภีร์หรืออื่นๆนะครับ ได้นะครับ โอเคงั้นผมขอจอดตรงนี้ก็แล้วกัน นะครับ โอเคพี่น้องครับถึงเรียบร้อยนะครับ ก็ฝากไว้ในคำอธิษฐานพี่น้องด้วยนะสำหรับงานรับใช้ในปี 2022 นะครับพี่น้องท่านใดมีภาระใจอยากมีส่วนนะครับในการรับใช้ผมก็สามารถที่มีส่วนได้นะครับทั้งอธิษฐานเผื่อหรือมีส่วนในการถวายทรัพย์นะครับในเรื่องค่าเดินทางต่างๆนะครับขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับใจพรครับพี่น้องครับสวัสดีครับ